สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel กับตะกร้อเทคนิคนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเทคนิคการเดาะหัว นะครับแล้วก็เทคนิคการใช้หัว นะครับโอเค ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ กด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับโอเค ไปชมมาเลยดีกว่านะครับว่าผมจะมาสอน เทคนิคแบบไหนยังไง โอเคครับ ในการเดาะหัวนะครับผมก็จะมีอยู่สองแบบนะครับที่จะมาฝึกก็คือบนหน้าผากนะครับ แล้วก็ด้านข้าง นะครับ แต่ละส่วนนะครับก็จะ สามารถ ใช้ได้ทั้งหมดเลย ทั้งบนหัวหน้าผาก บนหน้าผากแล้วก็ด้านข้างในการรับลูกนะครับหรือว่าในการเดาะนะครับในเทคนิคนี้ผมก็จะมา สอน การ เดาะบนหน้าผากก่อนนะครับโดยจะให้ลูกตะกร้อโดนประมาณตรงนี้บนหัวตรงนี้นะครับ แต่ถ้าโดนหน้าผากก็จะรู้สึกว่าจะเจ็บหน่อยนะครับต้องใช้ผ้าพันนะครับโอเคไปดูเทคนิคแรกนะครับเราจะใช้ บนหน้าผากนะครับตรงนี้นะครับให้ลูกตะกร้อ โดนตรงนี้บนหน้าผากนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับ ฝึกโยนก่อนนะครับ ฝึกโยนแล้วก็แค่ครั้งเดียวโยนแล้วก็รับโยนแล้วก็รับนะครับผมโอเคงั้นไปดูเลยดีกว่านะครับ ฝึกโยนแล้วก็รับโยนแล้วก็รับนะครับให้มันอยู่ประมาณบนหน้าผากแบบนี้นะครับ มันจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีที่ซ้อมมาอาศัย ขโมยเข้ามามาขโมย โอเคนี่นะครับ บนหน้าผากเราจะฝึกโยนก่อนนะครับ โยนก่อนแบบนี้ ต่ำๆนะครับไม่ต้องสูงมาก นี่ครับ ให้โดน เวลาเราใช้หัวนะครับ ขาเรา จะย่อ นะครับ ส่วนตัวผมแล้วผมจะชอบ อ่า เดาะแล้วก็จะใช้ขาประมาณนี้ เวลาผมใช้หัวผมก็จะเดาะย่อขาเล็กน้อยแล้วดันขึ้นไปอย่างนี้ นะครับ ดันขึ้นไปแบบนี้นะครับผม โอเค ลองดูนะครับ หนึ่งครั้งนะครับได้ดัน นี่ครับ ย่อแล้วโผล่ ย่อแล้วโผล่ นี่ครับ ย่อเล็กน้อยนะครับผม ทำไมผมยืนลักษณะแบบนี้ นะครับพอเวลาลูกมันเคลื่อนที่ เราจะ เราจะขยับโดยการสไลด์ แบบนี้ นะครับเราจะขยับโดยการสไลด์ เวลาลูกมันเคลื่อนที่นะครับแต่ถ้าเรายืนตรงๆแบบนี้ มันอาจทำให้เราล้มได้ นะครับมันทำให้เรา เดาะตะกร้อแล้วไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ นะครับ นี่ครับ นี่ครับมันขยับไม่ค่อยได้นะครับ มันจะขยับยาก แต่ถ้าลักษณะแบบนี้นะครับมันจะขยับง่ายขยับไปไหนก็ได้นะครับ นี่ครับ ขยับง่าย อ่ะ ง่ายๆครับถ้าใครอยากจะฝึกเดาะก็พยายามเดาะเรื่อยๆนะครับจากครั้งแรกขึ้นไปสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งเรื่อยๆนะครับ ต้องฝึกบ่อยๆนะครับ เวลาเล่นพื้นหรือว่าเดาะฝึกเดาะอะไรก็แล้วแต่เราต้องฝึกเรื่อยๆมันถึงจะ พัฒนาการเราถึงจะดีขึ้นนะครับผม จากนั้น เวลาเราฝึก ได้ประมาณสักหนึ่งถึงสองลูกแล้วนะครับ หนึ่งลูกนะครับโดยการย่อนะครับ ครับ แล้วก็ฝึกสองครับ สอง จะเห็นลักษณะว่าเข่าผมย่อ นะครับแล้วก็ขยับเวลาขยับก็สไลด์ เรื่อยนะครับไปเรื่อยๆ แล้วก็มาฝึกสามนะครับขยับไต่ไปเรื่อยๆหนึ่งสองสามฝึกบ่อยๆครับ เห็นไหมครับลักษณะการขยับของผม สาม นี่ครับง่ายๆนะครับมันจะโดนประมาณบนหน้าผากนะครับตรงนี้ นะครับเวลาเราเดาะนะครับ มันจะโดนประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็ย่อยก ไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะครับผม นี่ก็คือเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่งเวลาเรารับลูกตะกร้อ เราก็จะใช้ หน้าผากรับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะครับว่าผม นั่งเดาะเลย นี่นะครับ นี่ จะสังเกตได้ว่าลูกตะกร้อจะอยู่ ตรงนี้นะครับ นะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับในการเดาะ แล้วต่อไปนะครับก็ เดาะด้านข้าง นะครับลักษณะการยืนก็เหมือนกันนะครับผม เดาะด้านข้างเนี่ยก็จะยากหน่อยนะครับแต่ ถ้าเราฝึกเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะสามารถเดาะได้ เดาะได้เยอะขึ้นกันนะครับ ด้านข้าง เหมือนกันด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะใช้ตรงนี้ นะครับเดาะ อ่าทางนี้ นี่ครับ แรกๆเราจะบังคับลูกตะกร้อไม่ค่อยได้นะครับ นี่ครับด้านข้าง สลับข้าง เราก็จะฝึกโยนก่อนนะครับแรกๆเราฝึกโยนก่อนนะครับ โยนก่อน อ่าโยนรับ หนึ่ง ปึ๊บสองตะแคงแบบนี้ครับตะแคงแบบนี้ โอเคไปดูลักษณะการยืนนะครับลักษณะการยืนก็เหมือนกันนะครับ อ่ะ เก้า ยืนลักษณะแบบนี้นะครับ บางคนก็ถนัดแบบนี้ นะครับแต่ผมถนัดแบบนี้เพราะว่าเวลารับเวลาเดาะมันจะง่ายนะครับ มันจะสไลด์ง่ายนะครับ นี่ครับแรกๆฝึกหนึ่งลูกก่อนนะครับ หนึ่งนะครับ ลักษณะก็ย่อเหมือนกันย่อเหมือนกันนะครับ นี่ครับฝึกหนึ่งลูกก่อน ย่อขา ชน ครับ ครั้งนี้ก็ ถ้าสองลูกนะครับแล้วก็ แรกๆเราจะเราจะคลองตะกร้อไม่ค่อยได้นะครับเราอาจจะขยับขยับเรื่อยๆนะครับ นี่ครับสอง ขยับเรื่อยๆนะครับ หนึ่งสอง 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 จากนั้นก็มาสามมันจะขยับเยอะนะครับทีเนี้ยเพราะผมก็ยังไม่ยังเดาะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับแต่มันก็เป็นเทคนิคที่ผมนำมา ที่ผมเคยใช้แล้วก็นำมาฝึกให้เพื่อนๆนะครับ นี่ครับสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง หนึ่ง สอง สาม ง่ายๆนะครับ ผมก็ใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับกว่าจะได้ถึง ยี่สิบ ลูกนะครับผมก็ขอให้เพื่อนฝึกเรื่อยๆนะครับเพราะ ในการใช้หัวเนี่ย มันสำคัญ ต่อในสนามมากนะครับผมในการรับลูกเสิร์ฟนะครับ อย่าลืมนะครับให้เพื่อนๆฝึกกันเยอะๆนะครับผม ไปดู ไปดูวิธีการสลับหัวนะครับบนหัวกลางหัว เวลาผมเล่นนะ นี่ครับหนึ่ง ปึ๊บ มันจะสลับไปเรื่อยๆนะตามหัว นี่ครับ แบบนี้นะครับเวลาเราฝึกจนชินแล้วนะครับ มันจะสามารถครองบอลให้เราได้ถึงแม้ด้านข้างแล้วขยับมาแบบนี้ด้านข้างขยับมาอย่างนี้ข้างบนข้างบน ด้านข้างด้านข้างนะครับผม หัว เวลาเราเล่นลูกหน้าเน็ต เราจะใช้หัวแบบไหนนะครับส่วนตัวผมแล้วนะครับ จะใช้ในการสะบัดด้านข้าง อย่างนี้นะครับนี่ก็บอกอีกเทคนิคนึงเลยที่ผมใช้นะครับสะบัดนะครับ สะบัดโขกแบบนี้นะครับ บางคนก็ มาข้างหน้านะครับแล้วแต่สถานการณ์ ในหน้าตะข่ายนะครับ โอเค งั้นไปดูว่าเวลาผม ตั้ง ตั้งแล้วเล่นลูกด้วยหัว นะครับฆ่าลูกด้วยหัวมันจะเป็นลักษณะยังไงนะครับอันนี้แถมแถมนะครับ มันอาจจะทะแยงตานิดนึงนะครับ มืดจังเลย โอเค เอาตรงนี้แล้วกันนะครับมันอาจจะมีไฟ แต่ก็พอได้ นี่ครับ เอาเป็นว่าฝึกด้านข้างก่อนดีกว่านะ อ่ะ นี่นะครับ จะลักษณะอย่างนี้นะครับสะบัด โยนปุ๊บสะบัด ด้านข้างนะครับ มันจะไม่ค่อยเห็น สะบัดนะครับสะบัดลง นี่ครับ แต่ลูกหน้าเน็ตนะครับก็สะบัดลง ลูกหน้าเน็ต สะบัดลงนี้ เวลาลูกหน้าเน็ตนะครับก็สะบัดให้โดนตรงนี้ ตรงนี้ครับ แต่ถ้าตะกร้อมาด้านหน้าเราก็ใช้ตรงหน้าผากโขกลงแบบนี้เลยโอเคนะครับผม โอเคใครที่ กำลังฝึกอยู่แล้วก็ ฝึกเป็นแล้วนะครับผมก็อยากให้ นำเทคนิคนี้นะครับไป สอนสอนต่อให้น้องๆรุ่นหลังนะครับได้ทำกันนะครับเผื่อ ในวันข้างหน้าเด็กๆพวกนั้นนะครับรุ่นหลังของเราอาจจะ นำไปฝึกต่อแล้วก็ ไปสอนสอนเผยแพร่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ใครที่ชื่นชอบก็ผมขอฝาก ไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเทคนิคการเดาะการใช้ศีรษะการใช้หัว นะครับผม ใครที่ชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ครั้งหน้าผม จะมาสอนเทคนิคอะไรก็ โปรดรอชมนะครับผมสำหรับตะกร้อเทคนิคก็ ขอบคุณมากนะครับ